ชีวิตแม่ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกเท่านั้น ถ้าไม่ให้แม่กินข้าวกับลูก แล้วจะให้แม่ไปกินข้าวกับใครล่ะลูก
ปล่อยมือให้ใบไม้ปลิวไปตามสายลม ให้ลมนำพาพัดลอยไปไกลแสนไกล แล้วใบไม้ใบเดิม จะลอยร่วงลงตรงไหน ฉันคงไม่มีทางได้รู้เลย หากเราไม่มีวันนั้นไม่เจอกันไม่เคยรู้จัก ฉันจะรักใครได้อย่างเธอไหม หากเธอยังอยู่กับฉันไม่อำลา
นาทีที่เขาแตะโดนตัวแม่นั้น เขาก็รู้ได้ทันทีว่า แม่ของเขาไม่หายใจแล้ว
ไม่รู้ หากพอมีทางหมุนวันเวลาย้อนกลับ และพยายามให้เราได้ลองเริ่มใหม่
เราไม่รู้ว่าแม่เราจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน ช่วงระหว่างที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หากแม่อยากกินอะไร แม่อยากไปไหน แม่อยากทำอะไร ไปทำร่วมกับแม่ซะนะครับ